เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย หน้าบ้านเดียววันนี้ฟังเตอะปอโตเอ็มเนมไอผิวปอนเนอเล็บปางนี้นางมานั่งเล็บไก่ปันหน่อยจะตาเสบคุ้มกายเมื่อนั่งเมืองไวห่อหันไตจังขานาฮัก อ่าลุงไง หน้าบ้านเดียววันนี้ตอนนี้นั่งตลอดอดหยาบเยินขับก่อพอจังขับทุงลุ่มเมเกเนอแม่นมือกุนซุมกันเข้าพามเป้งที่ปางอุ่นปางนี้นางก็มากึดขุงใดหันเต้าจะสุมกึ่งปินในสิมาสุมตาน้องหันใจ บ่ใครลืมลูก อ่าอาตาหยาบซึ่งที่ลุง หน้าบ้านเดียววันนี้ที่มาปิ้นตกย้อนกับไอลาเบาโกตายเดือปีเอ้ยวันที่มาตึงโตวะเละไว้นี่นางก็ใส่สุยและกับเหล่าหอปูเถ่าซ้อนไว้อาละดีโกกันว่าใจและตาวังปินโพนี่สุติปินบาปบุญนะก็แล้วเมื่อนาเกี่ยวกาลานใครเอาใส่ถุงป้าตอนนี้นาตีเจนจาอู่ปันคำเตอหน่อยเตเมอเสียงยอดหลาตกก้อยออกจากบ้านดีบเฝ้าและปอหลาลบลุ่นเดี๋ยวมาหันกันเละไว้ ไว้พามเปียงที่เราอุ่นกึดขุงเกี่ยวปันหน่อยมาตกหนีก่อนอ่อนนางนี่ปินแม่จังขับหน้าวอนเถ่าสุดปานโหงอกเดี๋ยวตึกหมอกหลาเลี้ยวน้องก็สุกสักในใจป่าตึงเวกอยู่บ้านอีเสียงยอดก็ได้ฉันเจอนางนี่การอยู่เลื่อนมีพร้อมปะตึงงอนก็ดีแบกเอกก็ดีป้าและข้าก็ดีเกวเตียวก็ดีเวทผาเจ็ดก็ดีเอานี่ดอกแขมดอกเดาก็ดีดอยน้ำอ้อยลาอีเสียงยอดก็ดีกินสินก็ดีคอกันเสมพร้อมกันงองก็ดีแบก แปบลาอีเสียงยอดก็ดีคบศพก็เจ็บและเห็บคบตานี่แมงดาปันไฟมาปบเบาถึงไทยไอตีกว่าสายใด ตามใจเต่าอย่างเดปล่อยโจน้องใคร อ่ะพี่ลุงไง บอกกันนี่ลั่นได้เด็ดอ่ะ หน้าบ้านเดียววันนี้เตอนนี้นางก็มาปบใส่จางใหญ่อายกุนหูก็ไม่ขอกายไปคือมันจับหัวใจเละเต้าใจลงเมหกกึดจบด้วยสถาเก้าเกี่ยวอ่อนเมแปงคนนี้ใจวันแวงหนังของตั้นได้ดักเตอนนี้นางก็อดหยับมาครับหนีนี่พยาติเต็นโกปินกำเลเวนนี่อีเกี่ยวโคให้เมื่อเราจ้างเก่าไอ้กำเข้มก้อยเมเสริมลบลองเตอนี่กองเสียงน้องเมจอมใจเก่าเราก้อยเป่าบอกอูเปิ้นลูพบจอดมันเจเดินนี่นางก็มาเสหาพร้อมของตั้นได้อย่างตามทางเราก้อยไหวนบน้อมมีตึงผากุมติบคำเลืองตามเปิงเฮานี่ถูกก้อนนบน้อมยอสอกก้อมเป้งหนาก้อยยกยินหะทาตัวนี้เปียงจันดาและก้อยเปียงฝ่ามือนบไหวกันว่าเสียงยอดใดนบแล้วไอ้ก้อยนบสองเผาก็ดีกากันว่าลาเดาแล้วไอ้ก้อยเดาสองตีก้อนกำมีหือหน้าวอนและสองหนอนางก่อตันตั้งเก่าจะก้อยเล่าไปไป หน้าบ้านเดียววันนี้ฟังเตาะปะโตเซนปุพาเลพร้อมมาดานี่ดงดอกมีตั้งเข่าตอกพร้อมฟุ้งหมูเต้นใจสปทะอันใดจำนั้นศรัทธาตันใจลงเปิ้นหาเล่นเมธาตอนนี้เสียงยอดหลาโตหน่อยที่โนคาบวันตายังพระศรัทธาสปัญญูเตียนยันนี่เตลังลงแล้วเตเมื่อตุนผ่านแผ่วบุญล้นวิเศษบุญมีเตเมื่อตันได้ปินดาสีและอยู่ดุงไผ่กว้างตันอยู่สั่งดุงไม่นี่ไล่จัดเบาหาย หน้าบ้านเดียววันนี้อันว่าอกุศลังยังมหาเจตนังยังอกุศลามหาเจตนาอันนี้ตามหลังพระสัทธาเลเจ้าเนมาเปิ้นตามไตสังขลติจีวลังตานก่อหุ้มไฟแล้วเลเนหือสืบมายังโภกะอโภกาจะตีได้ตามลำกันมาจึงจักได้ปินบุญวิเศษจึงที่มาเต็ดเสียยังเกเดชเสียงเสสัมมานะสาหาว หน้าบ้านเดียววันนี้ตัวนี้นาทีเป่าโตถ้าฟังดูและเสียงจันเปิ้นว่าบุญเกวียนเคยยินลูยังอุตมธิสังกสาและมาสิมตานะอุเปกขาอันนี้สังกยานาอาจารย์เจ้าตุนขันวิเศษจึงที่มาเตเตดหือตันลูพญาใหญ่กาเล่นทำจิงเปียงปินยังมหาปังเลเข้ามาดอมและเป็ดสิงเปิ้นจึงได้ว่าแล้วคนได้สืบกันจึงจักปินขันห้องในธรรมว่าปินเจอนี้ หน้าบ้านเดียววันนี้อันว่าพุทธบุตรและสังฆรตินี่ปินไหลเลือกูเจอนางหากมือต้องเข้มผ่าตีบสามพื้นเดปีเอ้ยวันยำนั้นศรัทธาตันใจลงกับเม ก็ปินโตมีเงินในคำลงไหลเลมาจกันตกแต่งตันเมื่อหนาจึงตีเมื่อบอกเสียงยอดหลาจางลองมาขับอุ่นมาหาปังตัวนี้นาทีวางลุงแล้วย่อมือแล้วคบเขาอันว่าจีวละผ่าพื้นเก่าเสียงยอดหลาจางลองก็ย่อไหวเตอ่อนศรัทธาโตใจลงนี่เหมือนพญาวิเศษดอนได้ยอดตันบาทานี
ก็เด็ดดอกดูแลสอยสู่เก้าหลายปีตอนนี้เอ้ย เดวเอ้ยเปิดว่าพุ่นและดีตกปยังสั่งดาวดังปีนั้นเอ้ยเปิดว่าปาฏิห้องเปิดยังสั่งดาวใด
หน้าบ้านเดียววันนี้ถึงที่น้องอีแก้ว ก็จักได้เมื่อลูที่เวียงกวางสาวันนอน
ตัวปีนั้นรีบไปและตั้งในเอ้ยสั่งบ่บอกนางกามแจงเฮียโน
ยังจักนำเอาลูกเมกวันเมื่อเกิดในโคงฟ้า อันว่านาโลกใหม่ถอยจ้าอย่าไปหือเขาตันเมื่อถึง
เดวเอ้ยเปิดว่าฝุ่นและบ่ตกเตยน้ำห้วยน้อยซื้อแล้วคุณน้องแดง ไผ
หน้าบ้านเดียววันนี้นางก่อลดว่าจางคัดดึงนี่คือจบโตนางเกี่ยว
บ่ได้ จอมแต่งซื้อและเกต ตัวปีนั้นสั่งแลบทเม็ดเสือและพุ่นน้อยและไปจากเส
เมื่อบอกหือเสแล้วตามเตหึงนั้น
นางหานอ
เพราะเปิดปุตตากิเลตันมหาปังนางก่อเจตาอดเละคังเดี๋ยวเอาโตไข่ขด
เดวเอ้ยสังมาพิษใจ นางหานอบาเดียวจูหักลาอีปิ้งน้อยและไก่เกิดปินอยากเกิดนี่นอ
โกกาฟดเดือดน้องอีเกี่ยวและตาสามบุญโม จึงอันดุกกับโพห่างยันตันแก่นกัง
บาเดียวจูหักลาอีปิ้งน้อยและไก่เกิดปินมา
เดียวเบานังไดกำแล้วเมื่อบอกคุณเปง
บาเดียวจูหักแป้งก็แทนดาเอ้ยไก่เกิดปินปอขา
รัตนาคุณกับเสียนพร้อมจึงโคให้เมหก คือจบเดือคุณหักอยู่ไกล
จูหักลาและแต่น้อยก็ไก่เกิดปินแมว
ไล่โตเข่าล้อมตันเฝ้าฟัง มานั่งหนีจึงสำหันหมูไตยอง
มาจากแก้วแก้วหองก็หานูและโตไม่ใจ
ทุ่มทองกันแลไข่เมืองเราและเบือบึกตกเตกดุยลงแล้วซึกย่อยได้ปัง
เอ้ย เดวเอ้ยการว่าน้องบ่ได้อายก็จัดนี้ก็สมไป
เดี๋ยวซึกเบาบาง บ้านเมืองคำก็นิ่มเต็ง
บ่ทาโยปีนั้นเอ้ย
เบาเมงขอนกว่าใส่ ก็ลู่เต็งกัดยิน
การว่าอีปิงนางเอ้ยบ่ได้อายก็จัดนี้ก็สมไป
ปอตีตัวปอจาคันคำในยุนชิ้นห้องยางคำและเบาไป
บ่ทาจุก็สมไป
เปิ้นก็บ่อิ่มกายบ้านเมืองเก่าด่านอยู่เมืองยอง
บ่ทายอมเดนอ นางว่าปีเลตายและเป็นกาบเดจอมเขาและสอนยอมเสียงดียอมือไหว
เดี๋ยวนะก็นึ่งน้องได้เอาโตนี้ไป อิ่มกายบ้านเมืองฟุงเนี่ยไปอยู่ยับใจ
เดใจเอ้ย
นางก็ไล่โตเข้าเมืองไทยเมื่อไรโคบ
เดวเอ้ยกานาปีเลตายและเป็นตุนดอกไม่เลลาก็เป็นน้องก็ดีแต่ต่างเฟอละดีน้องต่างคือเลเนอ
หน้าบ้านเดียววันนี้นางก็มากึดจบด้วยตัวจ่าเย่เท่าผูกปัน
กานาปีเลตายและเป็นนำเมยอีปิงลาเมน้อยดีใจเกิดปินป้าปีนั้นเอ้ย
ก็กับเปิ้นเตรียมยับมือขังมนาปันคำเต่าลงยองแถมเรา ปะโอเมเก่าไอตายแล้วละดูบุตรี
เดวเอ้ยกะนาโตปีนั้นแลตายแลปินนาได้ปันดองเอ้ยแสงก็ดีตายเกิดปินองเขา
หน้าบ้านเดียววันนี้เสียโจเมโตดีนำเปิ้นซาดือซาตัน
กะนาปีแลตายแลปินตุนพระเจ้าแลลาก็ปินน้องก็ดีปินแม่ออกเมื่อตานเลนอ
เปิ้นก็ลือต่างบ้านพี่น้องและที่ไก่กับไก่ ปินเสียนใดบ่ฮอนดอนบดีขา
นางว่าปีแลตายก็ปินไข่แลงานดอง
จองว่าใจปันบาเต้าลุ่ม
แสงแลดีตายแลปินไม่ก็ลำงอได้ไปกอดกันลีนอ
ก็บดีเฮ็ดแปงปิน ดีกึดถึงศีลกับบุญเลตั้งวางใจมันแก่น
นางว่าเว้นสอดใดปีนั้นน้อยอย่าเบาไม่กินแดงและหักเฮ
เตอนี่นาง ก็มาขับอยู่แน่นขับใบและพี่น้องสอดสุนและมาขับการบุญก็ยังกึดจบการลงแล้ว
ย เดวเอ้ยกะว่าน้องก็แค่หักและแป้ง
หน้าบ้านเดียววันนี้บุญหนึ่งใจก็ว่าใส่น้องอีเกี่ยวถึงพวมิงใจลงถึงอันเมเต็มควันเกี่ยวขาคำตุนเมมีเตลุยลูกน้อยล้านขินเต็มเฟงและเป็นสัทธาแหงและกึดออกตันยาบ่สามนาบุญสุเจ้าก็ตาเข้ามาปั่นกำเติมสุมปันแม่นมือนางมาขับยันยันเต็มแตกมนาปอจันได้คันเต้นตุนดอก หน้าบ้านเดียววันนี้เป็นเมื่อเสียงยอดได้ขับกำก็อย่าไปเกตผิดใจกันไผปินอาจารย์นี่อย่าปันเกตสามนางหักยามขับล่องว่าดินยอกโคบึดหนึ่งแล้วก็เอาตุนโตเละมาขับกำสัทธาที่เมหก กุจบเกี่ยวดอกไม้และโพมิงใจลงเตอนี่ปันคำจะก็ยอยงไหวเนื้อโหโนบาด ใจก้อยไขลาดไหวเจซ้ำตึงแห่งของอาตาอานาก็ยังนี่ยาเดียว